ส่งความรักความสุขให้เธอเพราะเธอคือความสุขของฉัน
นายคนขับรถ
เด็กเอาแต่ใจก็แบบนี้แหละครับ ดื้อไม่ฟังใคร ไม่มีเหตุผล
จ๋าเป็นเจ้าของพี่หิน ถ้าจ๋าไม่อนุญาตให้มีแฟน ก็ห้ามมีค่ะ ไม่งั้นนะ บ้านแตกแน่ ไอพี่หิน
การที่คุณจ๋าทำตัวแบบนี้จะมีแต่คนรังเกียจ
สนุกมากใช่ไหมที่ได้แกล้งคนอื่น คนอื่นจะรู้สึกยังไง จะเสียใจจะเป็นจะตายยังไง ไม่เคยสนใจเลยใช่ไหมนอกจากความสนุกของตัวเอง
ตอนนี้พี่หินเขามีคนอื่นแล้วนะลูก เราสองคนไม่ได้สำคัญกับเขาอีกต่อไปแล้ว เจ้าหมาหัวเน่า
ที่ใครเขามองว่าร้ายที่ใครเขามองว่าแรง มันก็เป็นแค่การแสดง สุขแบบไม่มีวันหยุด